คลิปนี้มาเรียนรู้การทำงานพื้นฐานของมอเตอร์ Bafang กันนะครับ หรือว่ามอเตอร์ e-bike ทั่วไปน่าจะเป็นพื้นฐานเดียวกัน เดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวจะยกมอเตอร์ลงมา service ก็จะถ่ายภายในแล้วก็จะอธิบายไปด้วยว่ามันมันอะไรมันทำงานยังไงนะครับ อันนี้เน้นหน่อย อ่าเหมือนกันครับขาจานเป็นที่รู้กันก็คือ วิธีจำของผมง่ายๆก็คือถอยเท่ากับถอดหมายถึง ถ้าจานอยู่อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ เราขัน บันไดเนี่ย ไปด้านหลังรถก็คือถอด เหมือนกันถ้าอยู่ฝั่งนู้นเราก็ขันไปด้านหลังรถคือถอด ดังนั้นเราจำแค่อันเดียวครับ ถอยถอดคือบันได ส่วนกะโหลกก็จะกลับด้านกัน ถ้าเป็นกะโหลกไม่ว่ากะโหลก บี เอส เอ ธรรมดาหรือ Bafang เนี่ยก็ใช้ระบบเดียวกันครับ ดังนั้นกะโหลกต้องกลับด้านกับ บันได บันไดถอยถอดกะโหลกก็กลับด้านกันตามแค่นี้ครับ บันไดถอยถอดกะโหลกต้องไป ไปหน้าถอดให้ดูกัน โอเค นี่ครับ อันนี้เป็นฝั่งซ้ายของรถนะครับ มันก็จะมีซ็อกเก็ตอยู่ อ่าสี่ตัว หลักๆ เดี๋ยวผมขอถอดสายไฟก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวคืออะไร อ่ามีซ็อกเก็ตสี่แต่เราใช้แค่สาม ซ้ายสุดเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นพอร์ต ที่รับสัญญาณ ก็คือตัวเนี้ยจะต่อกับ control ทุกอย่างของเรา อย่างเช่น ต่อกับไมค์ ต่อกับคันเร่ง ต่อกับไฟหน้า แล้วก็ อีกอันหนึ่งถ้าเป็นพอร์ตนี้ เอ็กซ์ ซี หกสิบ จะเป็นพอร์ตต่อกับแบตเตอรี่ ซึ่งถ้าเป็นต่อจากด้านหลังแบบเนี้ย โดยมาก จะมาจากแบตเลยครับ จะมาจากตัวชุดแบตเลย จะมาจากตัวชุดนี้ นี่ครับ เห็นไหม จะมีสี่ pin สอง pin ก็คือรับจากเต้าชาร์จตัวที่ตัวรถตรงนี้ นะครับ มันก็ต่อสายลงไป อีกสอง pin ก็คือเป็น pin ที่ เป็นสายที่มาต่อตรงนี้เพื่อเข้าไปตัวมอเตอร์ นี่คือภาคที่จ่ายไฟเข้าเข้ามอเตอร์นะครับ ส่วนอันนี้อีกอันหนึ่งจะเป็นอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็น เซนเซอร์ ความเร็ว ซึ่งถ้าไม่มีไม่ได้เพราะมันเป็นการ สำคัญมากความเร็วเนี่ย มันเอาไปใช้ประมวลผลนะครับ มีสามอัน ส่วนอันพอร์ตที่ว่างอยู่ จะเป็นพอร์ตสีม่วง จะเป็นเซนเซอร์เบรก ซึ่งเราไม่ใช้กันในเสือภูเขา เราแค่เราฟรีขารถมันก็ไม่ช่วยแล้วครับ แต่คือเซนเซอร์เบรกมันใช้สำหรับ รถแม่บ้านอะไรเงี้ย พอกดเบรกแล้วมันตัดมอเตอร์ด้วย แต่นี้เราเน้นสไตล์การขี่เราจะไม่ใส่เซนเซอร์เบรก เพราะถ้าใส่เซนเซอร์เบรกเนี่ย มันจะวุ่นวายตรงมือเบรกมากเลย มันต้องติดไอ้วุ่นวายแล้วเราตัดทิ้งนะครับ ก็ไม่ไม่ใส่มาให้ รถแบรนด์ชั้นนำมอเตอร์แบรนด์ก็ไม่ใส่มาให้ อันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมอเตอร์ลงก่อน อ่ะ มอเตอร์ออกมาแล้ว อันนี้ง่ายง่ายแล้ว อันนี้ทางนี้เป็นหน้ารถ อันนี้ผมบอกอันนี้เป็นพอร์ต รับไฟจากแบตนะครับ เพื่อเข้ามอเตอร์ อันนี้ หลักๆเป็นเซ็นเซอร์ความเร็ว ไปท้ายรถจับที่ล้อหลังนะครับ อันนี้เป็น เบรก เซ็นเซอร์เบรกซึ่งเราไม่ใช้นะครับ อันนี้เครื่องนี้มีมีฝาปิดให้ด้วย ซึ่งไม่ปิดก็โดนน้ำไม่เป็นไรนะครับนี้ เพราะว่าพวกมันไม่ต่อกัน อันนี้เป็นสำคัญสุดคือเป็น เซ็นเซอร์รับสัญญาณ control ต่างๆ ทั้งคันเร่ง ทั้ง เรือนไมล์ ทั้งไฟหน้าอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ แต่ที่เราใช้ก็คือสามอัน อันนี้นะครับพลิกกลับมา พลิกกลับมา อันนี้ฝั่งขวาของรถ ทางนี้คือหน้ารถ นี่บันได อันนี้ตัวใส่ขาจาน ทางนี้หน้ารถ ตรงจุดนี้เป็นฝาปิด controller controller คือ ตัว ประมวลผลสั่งการทั้งหมดครับว่าจะให้ เป็นตัวแปรหนึ่งเป็นตัวแปรหลักที่จะให้แบบว่า มอเตอร์ตัวนี้ทำงานยังไง แต่มันก็ทำงานร่วมด้วยกับ เซนเซอร์แล้วก็ torque sensor ต่างๆเซนเซอร์ความเร็วเซนเซอร์ต่างๆที่เป็นเซนเซอร์ครับ เอามาประมวลผลตัวนี้ ตัวนี้จะสั่ง จ่ายไฟหามอเตอร์ว่าจะจ่ายไฟให้มอเตอร์แบบไหน เปิดฝานี้มาดูนะครับว่าเป็นไง เปิดออกมาหน้าตาข้างในเป็นแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็น เอ็กซ์ ซี หกสิบ ที่รับไฟจากฝั่งนู้นมา แค่นั้นครับ อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน เพื่อมาเข้า เมนบอร์ดหรือว่าเข้า controller ตัวนี้เป็นปลั๊ก สามพอร์ต เป็นปลั๊ก ที่ จ่ายไฟจาก controller เข้ามอเตอร์นะครับ จะสั่งให้มอเตอร์หมุนแรงหมุนเบาอะไรคือสามสามหลักเลยสามไฟสามสามสายนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะล้าง ปลั๊กทุกตัว ไหนๆก็ถอดแล้ว วันก่อนล้างไปรอบนี้เอาแต่เป็นอีกตัวหนึ่ง วันนี้ก็ เดี๋ยว contact ฉีดให้หมดเลย contact cleaner ครับ เนี่ยตัวนี้เป็นตัว จ่ายไฟนี้รับไฟเข้าบอร์ดนี่จ่ายไฟออก ปลั๊กตรงนี้มีสามสามปลั๊ก ปลั๊ก pair สามปลั๊ก เดี๋ยวผมขยายให้ดูทีเลยครับง่ายๆ นี่ อย่างนี้เลย นี้รับไฟจากแบตเตอรี่ อันนี้ไฟ ผ่านกระบวนการทำงานแล้ว ประมวลผลแล้วก็ จ่ายไปที่มอเตอร์ ให้มอเตอร์หมุน เร็วหมุนแรงช่วยเรามากช่วยเราน้อยอยู่ตัวนี้จุดนี้เลย แล้วก็พอร์ตหลักมีสามพอร์ต อันนี้แพรใหญ่ก็จะเป็นมาจากเซ็นเซอร์ต่างครับ อันนี้ไม่ต้องคิดมาก มันบังคับ แต่อันนี้ ชอบจำสลับกัน อันนี้มันเป็นพอร์ตสองอัน ซึ่งมันเหมือนกัน แต่ตัวต้นทางมันไม่เหมือน วิธีจำครับ สายที่เป็นสีดำเนี่ย มันไปไหนผมจำไม่ได้นะ สีดำจะติดกับแพรใหญ่ คือสีดำก็จะติดกับเสียบตัวนี้ ส่วน ที่สายขาวเยอะๆเนี่ยก็เสียบตัวนี้ จำแค่อันเดียว สีดำติดกับอันใหญ่แค่นั้น เดี๋ยวจะเปิดสองแบบ อันนี้ฝั่งมอเตอร์ไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวเปิดมาแล้วมันจะมีเฟืองอะไรข้างใน แล้วก็จะ ทำความสะอาดแล้วก็อาจจะรีใบทุกอันเลยที่เป็นลูกปืน ไม่มีอะไรครับ เปิดก็น่าจะ ขันน็อตหกตัว ฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้อีกสามแค่นั้น โอเค เปิดออกมาแล้วก็ เปิดฝาไม่มีอะไร เดี๋ยวก็ไปทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นแค่ฝา แล้วก็จะมีชุด เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ออกก็ดึงชุดนี้ขึ้น เนี่ยถ้าแต่ฝั่งฮาร์ดแวร์เนี่ยเราทำได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เฟือง อันนี้ก็รับแรง เป็นเฟืองสะพาน รับแรงจากมอเตอร์ อันนี้เป็น เป็นเฟืองที่ส่งแรงไปที่ขาจานของเราครับ ก็จะมี one way ควบคุมอีกตัวนึง เดี๋ยวขอเอา นี้ก่อน snap ring ก่อน เนี่ยทางแหวนแล้วก็ ผมผมเป็น universal ก็เลยแบบ งกแงกหน่อย อันนี้เทคนิคส่วนตัววิธีการให้ง่ายทำให้ประกอบแล้วไม่ลืมน็อต เรียงเป็นช่องครับ เรียงมาแล้วก็เราประกอบว่าไล่กลับไป ถ้ามัน น็อตเหลือ จุดไหนมันก็จะรู้ว่าขั้นตอนไหนที่เรา ลืมใส่น็อตนะครับ มันก็จะง่ายไม่ต้องแบบประกอบเสร็จแล้วลืมเอ้าอยู่ข้างในอะไรเงี้ยประมาณนี้เลย เอา แหวนล็อกออกก็ ดึงออกได้เลย อันนี้แน่นหน่อย ขึ้นเลยเลยเพราะว่าผมมีปัญหาคือเหมือนวันเวมันมันมันติดแกน ลืมอ่าบูชบูชชิ่งที่ทำให้ฝาประกบกันแน่นครับ ได้สนิทก็คือสำคัญ อันนี้ ฝากลางตอนเราผ่ามีหนึ่งสามตัวนะครับหนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็สองตัวนี้ มันแล้วแต่จังหวะว่าเรามันติดฝั่งไหน แต่ว่ามันมีครบสามตัวก็โอเค แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็มี หนึ่งสอง ไม่เชิงเป็นบูทอันนี้เป็น เป็นเหมือนเขาเขาหล่อมันขึ้นมาเลย ฝั่ง controller เนี่ยครับ อ๋อฝั่ง controller ไม่มีบูชแต่มันจะมี ติ่ง ไว้ล็อกปะกิน ก็คือทำงานเหมือนบูชครับไปไว้ให้ปะกินไม่เคลื่อน เพราะว่าดูฝั่งนี้ไม่มีตัวรับเป็นขันน็อตแล้วก็มีเว้นไว้แค่นั้นเอง คือหลักๆคือบูชสามตัวตรงกลางก็ระวังกันด้วย พอแหวนล็อกออกแล้วก็ค่อยๆครับขยับขยับก็ดึงออกมา ตัวนี้บางจังหวะมันอาจจะแน่นหน่อยแล้วแต่คันอ๋อนี่เจอแล้ว โอ้ยดูสภาพ คือวันนั้นรีบๆประกอบ การหล่อลื่นไม่ดีพอครับนี่ดูหรืออาจจะโดนน้ำเพราะว่าฝนตกตลอดทางตั้งแต่ ชลบุรีจนถึงนู่นเลยภูทับเบิกเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรครับทำความสะอาดอย่างผมใช้อะไร อ่าโซเน็กหรือว่า ดับเบิลยู ดี ฉีดเลยแล้วก็เช็ดแล้วก็อาจจะบีใหม่ง่ายๆครับ เติมจะบีทุกจุดเลย ทำความสะอาดแล้วก็เติมจะบี เดี๋ยวต้องลองทริปฝนอีกสักทีหนึ่ง โหทริปเดียวเพราะตอนตอนประกอบก็ ก็สะอาดนะอย่างแกนเนี่ย ใหม่กริบเลยครับ คือทริปเดียวโหแต่ว่าฝนตลอดทาง แล้วก็ปั่นเยอะด้วย ลุยขี้ดินด้วย ก็โอเคกลับมาก็ได้เปิดเช็คสภาพ เดี๋ยวผมตัดไปแล้วถ้าไม่ไม่ใช่ส่วนความรู้ก็จะไม่มีอะไรแล้ว ก็สวิตช์ปกติเลยเหมือนลูกปืนปกติ โอ้โห <laughs> ขี้โคลนนั่นเลย อาจจะความชื้นอะไรด้วยโอ้โห ดีครับได้ อ๋อนี่คือจุดที่ มันติดเพราะมันไม่สะอาดนี่ ไอ ขาจานผมจะเหมือน วันเวจะล็อกนิดนึง โอเคแค่เป็นรอย เดี๋ยวผมจะถอดฝาครอบอันนี้นะฮะออก เพราะว่าอันนี้จะเป็นชุดเฟืองสะพานก็จะ service ชุดเฟืองสะพานด้วย เดี๋ยวจะ ก็ถอดน็อตปกติแล้วดึงออกเดี๋ยวจะเปิดให้ดู ว่ามันเป็นไงก่อนจะเลาะเฟืองออกนะครับเดี๋ยวขอเปิดฝาก่อนเปิดฝาเข้ากันน็อตเป็น Torx หมดเลย ที่ผมขันรวมแล้วก็จะเป็นนะครับจะ Torx จะเป็นครับ เดี๋ยวนี้พวกนี้แน่นอนจักรยานเรารู้นะครับน้ำหนักมือ ไม่ต้องเยอะ มันไม่ได้ออกแบบให้มันรับแรงขนาดนั้นมันใช้น็อตหลายตัวอยู่แล้ว อ่ะถอดน็อตเสร็จแล้วก็ ค่อยๆ นี่คือเคยถอดมาแล้วมันจะง่ายครับแต่ถ้าแบบครั้งแรกมันจะแน่นหน่อยก็ หาอะไรแบบค่อยๆแซะมันขึ้นมา เอ้ยมีบูชระวังมากๆนะครับบูช มีหนึ่งตัว มันน่าจะมีสองตัวสามตัว โอเคเดี๋ยวผมคาวุธไป มี boost หนึ่งตัวสองตัวมีสามตัวนะครับ คือตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ตรงนี้สอง ตรงนี้สาม สามจุด อันนี้เป็นบอร์ด เหมือนเดิม ด้านนี้เป็นหน้ารถนะครับ บอร์ดตัวเนี้ย ไม่มีอะไรมากมายเป็นแค่เป็นแค่ hub อะไรนะรับไฟจากฝั่งนู้นก็ส่งต่อ รับสัญญาณจากผู้อุปกรณ์ในรถเซ็นเซอร์ต่างๆก็ส่งต่อเข้าไปที่ที่ตัว controller ส่วนตัวนี้เป็น torque sensor ก็คือตัวนี้ นี่คือ torque sensor แต่ทั้งหมดเวลาเขาเราซื้อหรือเราซ่อมมันจะมาทั้งแกนเลยก็จะอันนี้ราคาจะสูงเพราะว่าแกนนี้มันเป็นแกน chromoly นะครับ ราคาประมาณ สี่พัน torque sensor ทั้งชุดเนี่ยครับรวมเซนเซอร์ด้วย ก็จะมาพร้อมชุดสายไฟ ประมาณนี้ ตัวนี้คือ ตัวแรก พี่คงบอกว่า torque รุ่นใหม่มันดีกว่าที่ติดเครื่องมา ผมก็เอ๊ะมันดียังไงแกบอกเนียนขึ้นพอเปลี่ยนเท่านั้นแหละรู้เลยว่าเออมันมันทำงานได้ sensitive ขึ้นมันเนียนขึ้นจริงครับ เหมือนมันส่งตัวแปรพารามิเตอร์ไป ละเอียดขึ้นแตกต่างขึ้น จาก ตัว torque เดิมนะครับอันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้หนึ่ง ต่อเดี๋ยวผมขอ service ชุดลูกปืนสะพานก่อน อันนี้เป็นสะพาน อันนี้อันนี้ ดูจากกล้องเห็นไหมอ่า อันนี้ มาจาก มอเตอร์เลยอันนี้คือมอเตอร์ส่งมาตรงนี้เลยตรงๆเลยครับ ดูลงหนึ่งแล้วฮะมอเตอร์กลมๆนี้ center มอเตอร์ก็ส่งผ่านแทงมานี่เลย แล้วก็ เนี่ย ผ่านเฟืองสะพานซึ่งเดี๋ยวนี้เป็น เป็นพลาสติก ชนิดหนึ่งน่าจะแข็งแรงอยู่ครับ แต่ว่าเขาออกแบบดีแหละเขาใช้เฟืองยาวใช้เฟืองพลาสติกที่ยาวทำให้มันแบ่งกันรับแรงก็คือทนทานนะอันนี้ทนเลยยังไม่สึกหรอเลย สะพานมา เดี๋ยวผมดูก่อนมีมีชุด one way อยู่ อ่านี่มี ชุดนี้มี one way ด้วยลองดูมือนะครับ มี one way ชุดหนึ่ง one way ที่ส่งแรงจาก มอเตอร์มาที่ชุด เฟืองสะพานเห็นไหมครับ ใช้หมุนได้หมุนได้ทางเดียว ดูครับ ก็ one way มีสองชุดชุดนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอยู่ข้างในแต่เดี๋ยว จุดไหนที่พอจะ ใส่จระบีได้เปิดฝาก็จะใส่หมด ไหนๆก็เปิดแล้ว โอเคประกอบกับซึ่งขั้นตอนประกอบก็ย้อนขั้นตอนไม่มีอะไรมากครับก็เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดแต่ผมยังไม่ใส่ controller เลย ก็พวกเมาส์ต่างๆเนี่ย ไม่มีอะไรทำความสะอาดแบบถ้าคนดูอันนี้ก็น่าจะเป็นมีความรู้เชิงช่าง ก็ไม่มีอะไรครับนี่ลื่นละ ข้างในโหโคตรกลัง อันนี้ลื่นแล้วเดี๋ยว ปิดแล้วก็ยกขึ้นปกติได้เลยอันนี้ก็เป็นพื้นฐาน คร่าวๆให้รู้กันทำงานส่วนใครจะลึกกว่านี้ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมก็ เรียนรู้ไปพร้อมกัน ก็จะเล่นไปเรื่อยๆ มีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ อะไรที่แตกฉานอะไรที่ได้ความรู้เพิ่มเติมทั้งประสบการณ์การใช้งานตัวเอง แล้วก็ประสบการณ์ใช้งานเพื่อนๆที่ใช้มอเตอร์ Bafang เนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ไว้เป็นข้อมูลเพราะว่าข้อมูลหายากมาก แล้วก็ตอนนี้ผมเชื่อว่า คนจะมาขี่มากขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆที่ขี่ด้วยกันหลักสิบปีเนี่ย ทยอยแก่ ถึงจุดหนึ่งเขาซ้อมไม่ไหวก็อยากสนุกก็ต้องต้องโดนครับประมาณนี้ แต่ถ้าใครยังมีแรงผมแนะนำ ขี่รถธรรมดาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ